แบ่งปันสูตรล็อกหวยนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะแคปหน้าจอเก็บไว้นะฮะสำหรับหลักไหนที่มันตรงกับตัวเลขของเรา สมมติว่าพี่งวดนี้ พี่ชอบห้านะครับพี่ก็ดูที่หลักห้าชอบเจ็ดก็ไปดูที่หลักเจ็ดนะครับชอบสามไปดูที่หลักสามพูดง่ายๆครับชอบศูนย์ก็ดูหลักศูนย์นะครับชอบหนึ่งให้ดูหลักหนึ่งนะฮะว่ามีตัวไหนมั่ง นะครับชอบสองให้ดูหลักสองนะครับชอบสามให้ดูหลักสามแต่ชอบสี่ให้ดูหลักสี่ชอบห้าให้ดูหลักห้านะครับพี่ๆทุกคนก็อย่าลืมนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะชอบหกก็กดหลักหกชอบเจ็ดก็ให้ดูหลักเจ็ดนะครับตัวเลขที่มันคล้ายกัน นะครับพี่ๆทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีนัำใจด้วยนะครับพี่ทุกคนเป็นกำลังใจทุกท่านครับพี่ทุกคนวันนี้ลำดับรวยๆไปด้วยกันครับสิบหกกันยานะครับมีเข้ามีหลุดแต่ว่าสูตรนี้การันตีได้นะครับว่าตัวเลข ตรงอย่างที่คิดอย่างที่ผ่านมานะฮะ มีเจ็ดใช่ไหมครับเจ็ด เก้านะฮะ นะฮะมีเจ็ดแล้วก็เจ็ด เก้านะครับมีห้าใช่ไหมครับห้า เจ็ดเห็นไหมฮะดูเอานะครับงวดที่ผ่านมา มีเจ็ดก็เจ็ด เก้ามีห้าก็ห้า เจ็ดหรือว่าเจ็ด ห้าอย่าลืมไปกลับด้วยนะครับเวลาซื้อ